MitsubishiDelicaMini สองพันยี่สิบหก สีฟ้าเป็นรถมินิแวนขนาดเล็ก ที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากตำนานของรุ่น Delica ที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ในฐานะรถที่ทั้งทนทานและอเนกประสงค์รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Mitsubishi ได้พัฒนาให้ DelicaMini เป็นรถที่ตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ ที่ต้องการความคล่องตัวความปลอดภัย และความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง พร้อมดีไซน์ภายนอกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสีฟ้าที่ใช้ในรุ่นนี้เป็นโทน Blue Lagoon Metallic ให้ความรู้สึกสดใสทันสมัย และสะท้อนความเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ภายนอกของ Mitsubishi Delica Mini สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้มีลักษณะกระทัดรัด แต่ดูแข็งแรงด้วยแนวเส้นตัวถังตั้งตรง และฝากระโปรงหน้าทรงสั้น ช่วยให้การมองเห็นด้านหน้าชัดเจนกระจังหน้าแบบไดนามิกชื่อดีไซน์ใหม่ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ผสมผสานความสปอร์ตและความปลอดภัย เข้าด้วยกันไฟหน้าแบบเลดทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ในยามขับขี่ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เรียบง่าย แต่ดูมีมิติมือจับประตูและกระจกมองข้างถูกออกแบบ ให้เข้ากับโทนสีตัวถังล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วพร้อมฝาครอบสีเงินที่เพิ่มความหรูหรา และช่วยให้ล้อดูมีมิติยิ่งขึ้น หลังคารถออกแบบให้สูงโปร่งตามแนวทางของรถตระกูล Delica เพื่อให้มีพื้นที่ภายในมากที่สุดเสา A และ B ถูกออกแบบ ให้บางเพื่อลดจุดบอดในการขับขี่ด้านท้ายของรถตกแต่งด้วยไฟท้ายเลดทรงตั้งแนว ตั้งสไตล์มินิมอล และมีการตกแต่งด้วยแถบโครเมียมบางๆที่เชื่อมระหว่างไฟท้ายทั้งสองฝั่งเพิ่มความหรูหรา และดูทันสมัยกันชนท้ายออกแบบ ให้เข้ากับตัวถังและยังมีแผ่นกันกระแทกเล็กๆสีเงินเพิ่มความสปอร์ตเล็กน้อย ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Delica Mini สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ โดยเน้นความเรียบง่าย แต่ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าเบาะนั่งสี่ที่นั่งสามารถปรับเอนได้หลากหลายแบบเพื่อรองรับทั้งการนั่ง และการบรรทุกสัมภาระพื้นที่ภายในสูง และโปร่งช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายแม้ ในระยะทางไกลคอนโซลกลางออกแบบให้ทันสมัย ด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมฟังก์ชัน สั่งงานด้วยเสียงหน้าปัดดิจิทัล แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระดับพลังงานความเร็วหรือระบบช่วยขับต่างๆ เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุผ้าคุณภาพสูง ที่ให้สัมผัสนุ่ม และระบายอากาศได้ดีสีภายในเป็นโทนเทาอ่อนตัดกับแผงคอนโซลสีดำ และแถบตกแต่งโครเมียมเพิ่มความรู้สึกหรูหราเกินขนาดรถพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์ และระบบขับขี่อัจฉริยะระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สามารถกระจายลมเย็นทั่วห้องโดยสารได้รวดเร็วและยังมีช่องเก็บของรอบคันรวมถึงช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์มือถือทั้งด้านหน้าและหลัง MitsubishiDelicaMini สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี พร้อมระบบเทอร์โบให้กำลังสูงสุด ประมาณ หกสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุดรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า สอง ดับเบิลยู ดี และขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความมั่นใจในการขับขี่บนถนนลื่น หรือเส้นทางต่างจังหวัดระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ของ Mitsubishi มีโหมด ให้เลือกปรับระหว่าง สอง ดับเบิลยู ดี สี่ ดับเบิลยู ดี Auto และ สี่ ดับเบิลยู ดี Lock เพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนนในสถานการณ์ที่ท้าทาย ในด้านสมรรถนะการขับขี่ DelicaMini สองพันยี่สิบหก มีพวงมาลัยที่ปรับน้ำหนักตามความเร็วและการหมุนช่วยให้ขับง่ายในเมือง และมั่นใจเมื่อใช้ความเร็วบนถนนใหญ่ระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสัตและหลังแบบทอร์